พระสงฆ์ปีละกามะนาวมะพร้าวมะม่วงมะไฟกระปุก กระดูกกระโพงกระโถนกระเป๋ากระทะ
อืม
ต่อไป กระต่ายกระโดดกระโดด กระรอกกระโดดกระโดด กระแตกระโดดกระโดด ฉันนุ่งกระโปรงฉันไม่กระโดด
เธอกระโดดไหม แต่
แต่หิ้วข้าวโพดของโปรดไปฝากคุณยาย ในตะกร้ามีมะระ ในกระทะมีกะทิ ในกะลามีกะปิ ดอกมะลิมีในขัน
พี่อใช้มือนี้ลูกใช้นิ้วชี้นิ้วนี้ เอามือนี้จับเฉย
น้ำมะพร้าวอยู่ในกระติก หนูจ๋าอย่ากินจุกจิก อย่าทำหน้าหงุดหงิก
ๆหงิกหงิก หน้าหงิกหน้าหงิกเฉย
งุก อย่าทำหน้าหงิก เพราะไม่สวยเลย แปรงฟันแปรงฟันทุกวัน
ๆแม่ให้ชี้ยังไงลูกชี้ข้างล่างไว้อย่างนี้เออ
รับรองฟันจะขาวสะอาด หนูจ๋าอย่ากินลูกกวาด ฟันไม่สะอาดดูน่าเกลียดเอ่ย พอ
ไม่ต้องสะกด
พัด ลม ควัน ไฟ ระฆัง สุนัข ดวงจันทร์ ประชาชน กริ๊งเสียงโทรศัพท์ ฉันรีบรับแล้ว สวัสดี สวัสดีค่ะ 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 ไม่มีเสียงตอบรับสักที บ้านฉันมีโทรทัศน์กะทัดรัด ทีวีสี ฉันดูรายการมีประโยชน์ โทษไม่มี ใช่ไหม ไข่เต่าไก่แจ้สายไฟ อะไรไม้กวาด ผลไม้คนไทยกรรไกร แตงโมอยู่ใกล้แตงกวา แตงกวาอยู่ใกล้แตงโม แตงโมแตงกวาอยู่ในแปลงผัก <coughs> เราต้องรู้จักกินผักทุกวัน ถุงเท้ากุ้งเผาเข็มหมุดหุ่นยนต์ฉันชอบองุ่นละมุดมังคุดพุทราทุเรียนเนื้อหนาหอมน่าชวนชิม ศึกษาอึดอัดคิดถึงตึกแถวรังผึ้งรู้สึกข้าศึกพึมพำแบบฝึกหัด แม่ให้เงินฉัน1 สลึง2 สลึง3 สลึง4 สลึงฉันบอก4 สลึงไม่พอขอ5 สลึงแม่หัว
ล่อ
ล่อ5 สลึงไม่พอให้10 สลึง2 บาท 50
อืม
กางเกงของเล่นร้องเพลงขีดเส้นไกวเป
ไกวไกวไม่ใช่ไกว
เก่ง ไกว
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 ไกวเป
<laughs> ไม่ใช่ไกวไกว
ไกวเป
อืม
ขีดเส้น เก่งกล้า ก้อนเมฆ คณิตเลขคณิต สำลีนอนคว่ำน้ำใจน้ำตาคำพูดฟ้อนรำลำคองตำรวจมะม่วงน้ำท่วมสะดวกดวงดาวง่วงนอนสะดวกบวกเลขชาวสวนอ้วนท้วนร่ำรวย
อ้วนถูทออวนอทวนไม่โททวน
อ้วนท้วน ร่ำรวยชกมวย <coughs> ปวดท้องช่วยเหลือคุณปู่ใจดีให้เงินฉัน70คุณย่าใจดีให้เงินฉัน60คุณตาใจดีให้เงินฉัน50คุณยายใจดีให้เงินฉัน40คุณพ่อใจดีให้เงินฉัน30คุณแม่ใจดีให้เงินฉัน20ฉันมีเงินหลายสิบฉันไม่อุเอะ ฉันหยิบ40ฝากแม่ทำบุญ ฉันเห็นช้างตัวโต
ชี้ตรงไหนคะ
ฉันเห็นม้า ฉันเห็นช้างตัวโตกว่าม้า ฉันเห็นม้าตัวโตกว่าหมู ฉันเห็นหมูตัวโตกว่าแมว ฉันเห็นแมวตัวโตกว่าตุ๊กแก ฉันเห็นตุ๊กแกตัวโตกว่าจิ้งจก ฉันเห็นจิ้งจกตัวโตกว่าแมลงวัน ฉันเห็นแมลงวันยกมือทันควันไล่มันทันที
อืม
หนูจ๋าฉันหาซื้อผลไม้
ชี้อันไหนคะ
ก็ซื้อนี้
ใช้นิ้วไหนคะ
นี้ หนูจ๋าฉันหาซื้อผลไม้ ฉันหาซื้อกล้วยไข่กล้วยไข่ไม่มี ฉันหาซื้อลิ้นจี่ลิ้นจี่ไม่โต ฉันหาซื้อแตงโมแตงโมไม่สด ฉันหาซื้อสับปะรดสับปะรดไม่หวาน ฉันหาซื้อมะขามหวานมะขามหวานก็ไม่มี ฉันปวดหัวเต็มที ช่วยฉันเลือกหน่อยสิ ลำไย ระกำ สาลี่ เงาะ
อืมหืมออลินชอบอะไร
ชอบชมพู่
โอเค
ฝรั่ง ทุเรียน ชมพู่ แอปเปิ้ล ทับทิม มะเฟือง มะไฟ ส้มโอ มะพร้าว ส้ม กระท้อน ลางสาด มังคุด ละมุด พุทรา องุ่น ละมะละกอ มะม่วง เสร็จแล้ว
จบแล้วเหรอคะ
ยังไม่จบ
อันนี้อ่านออกไหม
ของอ
ครูได้ให้อ่านป่ะ ครูได้ให้อ่านป่ะวันเนี้ย
ให้
อ๋อเหรอมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
มก
หนึ่งปีมีกี่เดือน
1 ปีมี12
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
7
ลาเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน
3 31
เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มีกี่วัน
30
วันพุธสีอะไร
วันพุธวันพุธเหรอวันพุธ
จันทร์สีเหลืองอังคารสีชมวันพุธสี
เขียว
วันพฤหัสสี พูดดังๆวันศุกร์สี
ส้ม แสด
<laughs> สีส้มกับสีแสดอันเดียวกัน
สีส้ม
วันศุกร์สีฟ้า
สีฟ้า
วันเสาร์สี
ม่วง
วันอาทิตย์สี
แดง
จำได้ยัง วันจันทร์สี
เหลือง
วันอังคารสี
สบู่
วันพุธสี
ฟ้า เขียว
วัน พฤหัสสี
เฉด
<laughs> วันศุกร์สี
นั้นสี
วันศุกร์สีอะไร
ฟ้า
วันเสาร์สี
สาวสีม่วง
น่ะมก
มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม
เม
เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม
โอเค thank you
มกราคม อ่านว่า
ม
มก
ก
ราคม
ราคม กรกฎาคม
กรกฎาคม อ่านว่า มะ
กะละกะดา
กะ กะ
กะละกะดาคม
ละ กะดาคม กะละกะ
มกราคมมีกี่วัน
ฮะ มกราคมมี31เหรอ?